กลับเข้าสู่บ้านรักลูกนะคะในช่วงของเปิดบ้านสุขภาพดีค่ะเรายังคงพูดคุยกันนะคะในเรื่องของการจัดการกับความเครียดที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะประสบปัญหานี้อยู่นะคะและถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะอยากจะโทรเข้ามาพูดคุยกับคุณหมอสดๆในรายการตอนนี้นะคะก็สามารถโทรเข้ามาได้นะคะตามหมายเลขที่ขึ้นหน้าจอนะคะ028318493นะคะและช่วงนี้มาคุยกันต่อกับคุณหมอณัฐวัฒน์นะคะเมื่อสักครู่ก็พูดคุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดนะคะทั้งของผู้ใหญ่แล้วก็เด็กๆด้วยนะคะซึ่งมีความสำคัญแล้วก็ต้องดูแลทีนี้วิธีการสังเกตค่ะคุณหมอได้เกริ่นไปคร่าวๆแล้วล่ะในตอนต้นนะคะว่าจะสังเกตยังไงทีนี้อยากให้คุณหมอช่วยสรุปนะคะว่าการสังเกตแล้วก็การเยียวยาผู้ป่วยที่เกิดอาการเครียดเนี่ยค่ะจะมีอะไรบ้างค่ะ
ครับ ครับ คือถ้าเกิดเอาการสังเกตก่อนนะครับเราจะเจอว่าเด็กเนี่ยบางทีพฤติกรรมไม่ได้เหมือนกับนอนไม่หลับหรือว่าซึมเศร้าเหมือนกับผู้ใหญ่ที่บอกว่าดูแยกตัวดูซึมนะครับจะบอกว่าอย่างที่บอกพฤติกรรมเขาจะถดถอยลงพัฒนาการจะถดถอยลงอันแรกอันที่สองคือเขาจะมีเหมือนกับภาวะที่เรียกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนกับอาจจะหงุดหงิดง่ายขึ้นก็ได้อาจจะก้าวร้าวรุนแรงคือบางคนบอกว่าซึมเศร้าเอ๊ะหมายถึงว่าเขาต้องแยกตัวหรือเปล่าคือบางคนอาจจะกลายเป็นอาละวาดอาจจะเป็นโวยวายมากขึ้นอาจจะไม่เคยโวยวายมาก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อันนั้นก็เป็นภาวะเครียดหรือภาวะซึมเศร้าแบบหนึ่งในเด็กเหมือนกัน
อืม
นะครับอันที่3ก็คืออาการทางกาย
ค่ะ
ปวดหัวปวดท้องไม่ทราบสาเหตุเนี่ยเราเจอบ่อยๆว่าเป็นความเครียดของเด็กแบบหนึ่งนะครับอันนี้ที่สิ่งที่ต้องสังเกต ก็อาจจะเจอได้บ้างบางคนนอนไม่หลับกระสับกระส่ายก็มีเหมือนกันกินได้น้อยลงนะครับอาการที่เราเจอหรือบางคนเราก็จะเจอว่าไม่ยอมไปโรงเรียน
อืม ค่ะ อือฮึ
ไม่อยากไปโรงเรียนแล้วเบื่อและไม่อยากเล่นกับเพื่อนอยากเคยเล่นดีๆเอ๊ะเมื่อก่อนยังเล่นดีอยู่แต่หลังๆไม่ค่อยชอบเล่นกับเพื่อนแล้ว
ค่ะ
นี่ครับพวกนี้เป็นอาการที่พฤติกรรมที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมที่เขาเคยใช้ชีวิตอยู่เนี่ยต้องให้เฝ้าระวังแล้วเกิดความเครียดหรือความซึมภาวะซึมเศร้าเกิดขึ้นได้
อือฮึ
ครับผม
ค่ะอันนี้คือในเด็กๆทีนี้
ในการสังเกตครับผม
ค่ะทีนี้ในผู้ใหญ่บ้างก็คืออาจจะแบบว่าเกิดอาการต่างๆแล้วก็เริ่มสังเกตได้แล้วทีนี้ระดับค่ะคุณหมอระดับไหนที่ควรจะเฝ้าระวังว่าเฮ้ยถ้าปล่อยไว้เนี่ยเขาอาจจะนำไปสู่อาการคิดสั้น
อืม ครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดเขากินนอนไม่ได้เริ่มบ่นเบื่อเริ่มบ่นเบื่อชีวิตเริ่มบ่นว่าไม่อยากอยู่แล้วเนี่ยอันนี้เป็นสายเป็นสัญลักษณ์เป็นสัญญาณแล้วล่ะว่าต้องเฝ้าระวังแล้วเราต้องคัดแยกตรงนี้มาคุยมาทำการบำบัดรักษาเยียวยามากขึ้นกว่าปกติ
เบื่ออือฮึ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
คือถ้าเกิดว่าคนนี้เริ่มซึมเริ่มแยกตัวเริ่มไม่กินไม่นอนแล้วรู้สึกเริ่มบ่นเบื่อแล้วบอกว่า
ค่ะ
เบื่อจังเลยไม่อยากอยู่แล้วชีวิตมันไม่ดูไม่มีความหวังเลยเนี่ยอันนี้พวกนี้เริ่มพูดแบบนี้เนี่ยอันนี้ไม่ดีแล้ว
อือฮึ อือฮึ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วอาจจะต้องมาคุยกันมาค่อยๆเริ่มบำบัดเยียวยารักษากันแล้ว
อือฮึ
ถ้าเกิดบางคนวันสองวันปุ๊บเขาก็ปรับตัวได้เขาก็หานู่นหานี่ทำไปเนี่ยโอเคเลยไม่มีปัญหา
อือฮึ
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่คุณหมอบอกไปว่าคนรอบข้างเนี่ยต้องหมั่นสังเกตพอเริ่มแยกตัวนี่แบบว่าอาจจะต้องแบบเข้าไปคอยพูดคุยด้วยอย่างงี้ใช่ไหมคะคุณหมออือฮึ
ใช่ครับ <laughs> ครับผมต้องคอยคุยคอยดูว่าเขามีความรู้สึกอะไรยังไงบ้างอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เราต้องช่วยกัน
อืม ค่ะคุณหมอแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่ คนรอบข้างอย่างภาวะแบบนี้เนี่ยก็คือต่างคนต่างเครียดเราจะทำยังไงดีคะคุณหมอให้แบบว่า
ครับผม
อาจจะไปด้วยกันคือแบบว่าคลายเครียดไปด้วยกันหรือว่า
อืม
ทำให้ภาวะที่มันเกิดขึ้นณขณะนี้เนี่ยดีขึ้นค่ะคุณหมอเราจะทำยังไงดีอะคะ
ครับ มันก็มีกรณีที่เราจะช่วยได้นะครับ 1หมอคิดว่าการที่เราอยู่กับน้ำท่วมเนี่ยอย่าเอาชีวิตไปอยู่กับน้ำตลอดเวลา
ค่ะ อืม
คืออย่ามองว่าเฮ้ยน้ำจะท่วมเมื่อไหร่ยังไงบางทีโอเคเราต้องเฝ้าระวังแต่ถ้าเกิดเราอยู่กับสิ่งพวกนี้เยอะๆเนี่ยทีเราก็เครียดนะลองดูในปัจจุบันหลายๆคนที่ยังไม่ได้ท่วมก็ตามเนี่ยที่เราเครียดทุกวันคือบางทีเรานั่งฟังข่าวทุกวันเรานั่งรับข้อมูลทุกวันเฮ้ยคอยดูอินเทอร์เน็ตว่าเฮ้ยน้ำจะมาเมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ <chuckles> เออ ค่ะ อืม ค่ะ
มันเครียดนะครับจริงๆหมอคิดว่าการดูข่าวหรือการมีข้อมูลตรงนี้เป็นสิ่งที่ดี
อืม อืม
แต่อย่าให้มันเยอะเกินไปแล้วก็ดูเป็นระยะๆคอยตามข่าวว่ามันจะระวังภัยเมื่อไหร่คงต้องระวังแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยดูข่าวทั้งวันหาข่าวน้ำท่วมทั้งวัน
ค่ะ อืม อือฮึ
นะครับอันนี้ที่หนึ่งคือต้องพยายามงดการติดตามน้ำท่วมตลอดเวลาคือดูเป็นระยะๆตามที่เราจะเป็นช่วงเวลา
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็คือหากิจกรรมอื่นทำบ้าง
อืม
นะครับอย่างเช่นไป โอเคฟังเพลงดูทานบันเทิงอะไรบ้างบางทีอย่าไปอยู่กับน้ำเยอะนะครับเราต้องหากิจกรรมอื่นให้ทำบ้างให้มันมีความสุขมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ในเด็กเองก็ตามเนี่ยบางทีเขาก็ไม่รู้สึกเขาไม่ได้วุ่นวายอะไรกับเหมือนผู้ใหญ่
ค่ะ
แต่ก็ต้องหากิจกรรมให้เขาทำทดแทนเพราะว่าน้ำท่วมเขาไม่รู้จะทำอะไรแล้วอาจจะต้องหาวาดรูประบายสีหาเกมให้เขาเล่นหากิจกรรมให้เขาเล่น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ในผู้ใหญ่เองเนี่ยที่เราจะช่วยได้ก็คือพยายามหากิจกรรมที่เรามีศักยภาพในการทำ นะครับวันนี้อย่างเมื่อเช้าหมอดูข่าวอันนึงอย่างเช่นคุณลุงคนนึงต่อเรือเป็นเราก็เอาเขามาช่วยต่อเรือ
ค่ะ
คนนึงอาจจะช่วยอาจจะมีมือทำกับข้าวไปอยู่ในศูนย์ผู้ประสบภัยปุ๊บแทนที่จะมานั่งจมทุกข์อยู่ช่วยกันทำกับข้าวดีกว่า
อือฮึ ค่ะ
คือหากิจกรรมที่เราสามารถทำได้ไปทำกันหรือบางคนไม่มีอะไรทำตอนนี้ไม่จะทำอะไร
อืม
ไม่มีอะไรช่วยกรอกถุงทรายก็ยังดีอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเรามีอะไรทำเนี่ยการที่เราไปโฟกัสเรื่องที่มันแย่เรื่องมันไม่ดีในชีวิตเนี่ยมันก็จะลดลงแต่ถ้าเกิดเราไปนั่งดูว่าน้ำท่วมบ้านเราจะเป็นยังไงเมื่อไหร่ปุ๊บมันยิ่งเครียดยิ่งเศร้าใจนะครับ
อือฮึ อืม ค่ะ
พยายามหากิจกรรมที่เราทำทดแทนได้การที่เราได้ช่วยเหลือผู้อื่นมีงานวิจัยออกมาเลยว่าผู้ประสบภาวะภัยพิบัติเนี่ยทุกคนประสบภาวะภัยพิบัติเหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ
คนที่ไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ทำเป็นงานอาสาสมัครตรงนู้นตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มีภาวะเครียดน้อยกว่าคนที่นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร นะครับหมอว่านี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกัน นะครับ
ค่ะคุณหมอแล้วในเรื่องของความเครียดเนี่ยนะคะแล้วก็ภาวะซึมเศร้าเนี่ยสามารถ นอกจากความเครียดแล้วนะคะเมื่อกี้ตอนต้นรายการเนี่ยเราบอกว่าเครียดมากๆเนี่ยจะสะสมกลายเป็นภาวะซึมเศร้าอันนี้ในผู้ใหญ่สังเกตได้เด็กสามารถเกิดได้ไหมคะคุณหมอแล้วสามารถเกิดได้ตั้งแต่วัยไหนอะคะ
ครับผม โอ้เกิดได้ครับจริงแล้วเด็กซึมเศร้าถ้าเกิดเราดูจริงๆก็เล็กๆก็เกิดได้ 3-4 ขวบก็เกิดได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเราก็ต้อง ต้องสังเกตดีๆถ้าเกิดเด็กเขาเริ่มเหมือนกับดูแยกเหมือนกับดูแยกตัวดูซึมหรืออาการมันดูเหมือนกับปั่นป่วนมากขึ้นดูอารมณ์เขามีปัญหามากขึ้นเนี่ยอันนี้ก็ถือเป็นภาวะซึมเศร้าได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ซึ่งในเด็กจริงๆแล้วดูยากกว่าผู้ใหญ่เยอะ
อืม ดูยากอือฮึ
ถ้าเกิดเราสังเกตเราก็ต้องดูความละเอียดดูพฤติกรรมพัฒนาการต่างๆที่เราพัฒนาว่ามันแย่ลงต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
เจอได้ครับเจอได้ในเด็ก
อือฮึในเด็กก็จะได้
ก็เจอภาวะซึมเศร้าได้เหมือนกัน
อือฮึทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการเยียวยารักษานะคะอย่างในผู้ใหญ่เนี่ยก็คงจะมีเป็นการรักษาอะไรบ้างคะคุณหมออาจจะแบบเริ่มต้นพูดคุยหรือเปล่าแล้วก็ไปถึงยาหรือว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ครับ คือการรักษาเนี่ยในการรักษาซึมเศร้านะครับภาวะซึมเศร้าคือมันก็คงต้องมี2อย่างที่ทำด้วยกัน
อือฮึ ค่ะ
ก็คือ1การรักษาโอเคในการพูดคุยการให้เขาได้มีการโอกาสระบายความทุกข์ความไม่สบายใจ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดบางคนเป็นมากใช้วิธีนี้ไม่ได้ผล
อืม
อาจจะต้องใช้ยาเข้าไปเป็นส่วนช่วยด้วย
อือฮึ
ให้เขาคลายกังวลคลายเครียดได้เยอะขึ้นแต่หมอบอกเลยว่าจริงๆแล้วต้องใช้2วิธีควบคู่กันไปในหลายๆคน
ควบคู่กันอืม
บางคนอาจจะแค่การคุยถ้าเกิดบางคนเครียดไม่เยอะเนี่ยแค่คุยได้ผ่อนคลายก็จะดีขึ้นแต่บางคนถ้าเกิดมันเยอะมากเราก็ต้องใช้ยาเข้าไปช่วยด้วย
ค่ะ อือฮึ
ในเด็กก็เหมือนกันครับจริงๆแล้วในเด็กเราอาจจะต้องมีคนบางคนที่ต้องใช้ยาควบคู่เข้าไปด้วยเหมือนกัน
อืม
ก็คือใช้การรักษา2แบบนี้คือการมีการพูดคุยการหากิจกรรมทำให้เขาคลายเครียดแล้วก็มีการใช้ยาร่วมด้วย
ค่ะ ทีนี้ในการรักษาภาวะแบบเนี้ยค่ะต้องใช้ระยะเวลาเท่าไรคะคุณหมอ
อันนี้แล้วแต่กรณีนะครับถ้าเกิดเรามองว่าเป็นภาวะซึมเศร้าเลยเนี่ยอย่างน้อยก็จะใช้6เดือน
นานไหมคะแล้วแต่กรณีอืม ค่ะ 6 เดือน
ในการกินยารักษาแต่ว่าการรักษาบำบัดทางจิตใจการปรับเปลี่ยนความคิดทัศนคติเนี่ยอาจต้องใช้เวลามากกว่านั้นเพราะจริงของคนเราจะเปลี่ยนความคิดทัศนคติที่มันฝังสมมาได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควร
อืม อืม ค่ะ อันนี้ผู้ใหญ่กับเด็กนี่ระยะเวลาต่างกันไหมคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยต่างกันแต่ก็เด็กๆอาจจะบางคนอาจจะเร็วกว่าด้วยซ้ำเพราะเด็กเขาบางทีเขายังเหมือนกับเรื่องทุกข์ใจเรื่องอะไรมันยังสะสมไม่เยอะอาจจะแก้ได้ไขได้เร็วกว่าถ้าเกิดเราสังเกตได้เร็วแต่ถ้าเกิดบางคนเราเก็บไว้นานก็จะยากขึ้นเหมือนกัน
ไม่ค่อยต่าง อืม
นะครับ
อืม
เด็กๆอาจจะมีการเล่นการบำบัดในการวาดรูปการใช้ดนตรีบำบัดนะครับการเล่นกิจกรรมต่างๆเนี่ยทำให้เขาผ่อนคลายทำให้คลายเครียดได้ด้วยมันก็มีหลายๆกิจกรรมที่ทำได้
อือฮึ
ครับ
ค่ะคุณหมอแล้วอย่างถ้าเกิดตอนนี้อยู่ในศูนย์อพยพบางคนอาจจะต้องตกอยู่ในภาวะนั้นจะ
ครับผม ครับผม
ทำกิจกรรมอะไรกันดีอะคะคุณหมอ
ครับคือกิจกรรมเนี่ยพยายามกลับไปสู่ภาวะชีวิตปกติให้มากที่สุด
อืม
นะครับเพราะจริงๆถ้าเกิดเด็กเข้าสู่ภาวะปกติอย่างเช่นเขารู้ว่าเคยเล่นเล่นกับเพื่อนเล่นเกมเล่นเกมกันอ่านหนังสือการเขียนหนังสือวาดรูประบายสีกันเนี่ยพยายามหากิจกรรมพวกนี้ที่เขาเคยทำอยู่แล้ว
ค่ะ
ให้เขาไปอยู่ในศูนย์อพยพเขาจะได้ลืมว่าที่ต้องแบบนั่งเศร้าอยู่ในศูนย์อพยพตรงนั้น นะครับพยายามหากิจกรรมทีผมจะบอกหลายๆคนที่เตรียมอพยพณตอนนี้นะครับก็ต้องเตรียมกิจกรรมมาให้ลูกด้วย
ค่ะ
สมุดวาดรูปสมุดระบายสีต่างๆของเขาที่เขาเคยทำเคยเล่นหนังสืออ่านเล่นของเขาเนี่ยให้มีไปด้วย
อืม
หรือบางคนบอกว่าต้องมีตุ๊กตาก็ต้องมีนะครับบอกว่าจริงบางคนจะลืมว่าหยิบของนู่นนี่บางทีเลยมองว่าของเล่นเด็กมันก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
อือฮึ
เด็กเขาก็เคยใช้ชีวิตปกติเคยมีไปเล่นไปอะไรเขาจะได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตปกติของเขาได้ด้วย
อืม อือฮึ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ต้องช่วยเขา
ก็คือมองข้ามไม่ได้เลยแม้แต่ของที่พ่อแม่อาจจะคิดว่าอุ๊ยจะขนไปทำไมนักหนาของเล่นแต่จริงๆแล้วสำคัญกับเขา
ใช่ <laughs> สำคัญสำคัญเพราะจริงๆอย่างศูนย์อพยพเนี่ยบางคนอาจจะการกินการอยู่เฉยๆแต่จริงๆพอไปดูเด็กเนี่ยที่เราเข้าไปดูศูนย์อพยพเราจะรู้ว่าเด็กเขาต้องการของเล่นเหมือนกันนะที่อยู่ในศูนย์อพยพหรือว่าหนีน้ำท่วมแล้วปุ๊บเขาไม่ต้องการเล่น
ค่ะ อือฮึ อืม
เขาต้องการเล่นอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นจริงแล้วการให้มีตรงนี้กำลังใจเขาให้มีของเล่นมีอะไรบ้างผมว่าเป็นสิ่งสำคัญ
อืม อืม
นะครับเพราะจริงของเล่นเขาอาจจะลอยน้ำไปด้วยก็ได้ก็ต้องให้เขามีทดแทน
<chuckles> โอ้อาจจะแบบว่าเศร้ามากเป็นภาพที่แบบของเล่นสุดรักลอยไปแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคุณหมออืม
ใช่ครับใช่ครับคือถ้าเกิดเด็กเนี้ยให้มีกิจกรรมตรงนี้ให้เขาช่วยทดแทนตรงนี้มันจะทำให้เขา อยู่ในภาวะปกติได้ดีขึ้น
อือฮึ
นะครับไม่เครียดไม่กังวลมาก
อืมแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งของนี้ว่าพ่อแม่ก็ควรที่จะหมั่นที่จะเข้าไปเล่นกับเขาด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะไม่ใช่ไปมัวแต่ห่วงอยู่
ใช่ครับ ใช่แล้วหลายๆบ้านแบบก็จะเจอว่าบางทีหลายๆบ้านก็เตรียมเก็บของเก็บนู่นเก็บนี่เนี่ย
<chuckles> อืม
บางทีช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาจะวุ่นวายเยอะก็จะเก็บของนู่นนี่
ค่ะ
เมื่อวานมีคนไข้คนหนึ่งมาคุยกับหมอก็จะบอกว่า เนี่ยลูกบอกว่าหม่ามี้ไม่ได้นอนกับผมมาหลายอาทิตย์แล้วนะ
อืม
ก็เนี่ยเป็นสัญญาณเลยว่าเด็กเขาเริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มห่างเริ่มเหมือนกับไม่สนใจเขาแล้ว
เริ่มแล้ว อืม ค่ะ
ก็ต้องให้เขาให้ความสนใจเขาด้วยอย่าลืม
อืม
นะครับบางทีเราวุ่นวายเก็บของเราอย่าลืมหันไปดูลูกบ้าง
อือฮึ
นะครับเด็กเขาจะได้ไม่เครียดไม่กังวล
ก็ต้องทำความเข้าใจเขาด้วย
ใช่ครับ
นะคะ
ครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะเกี่ยวกับภาวะของความเครียดซึ่งหลายๆท่านอาจจะเผชิญอยู่ในขณะนี้นะคะยังไงก็ให้กำลังใจกันต่อไปกันแล้วกันอย่าเครียดนะคะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะวิทยากรของเราที่เสียสละเวลานะคะให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะนายแพทย์ณัฐวัฒน์งามสมุทรค่ะจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชศรีนครินทร์นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
และคุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถติดตามรับชมนะคะรายการบ้านรักลูกได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเป็น รายการสดนะคะที่รักลูก Family Channel ช่อง100นะคะก็วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะยังไงรักษาสุขภาพกันด้วยทั้งร่างกายและจิตใจอย่าเครียดด้วยนะคะพบกันใหม่นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ